สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเดี๋ยวตัดต้นขนุนเนี่ย ต้นขนุนลองตัดแต่งดูถ้าเกิดไม่แตกแสดงว่า ตายดูลักษณะอาการแล้ว มันแห้งอ่ะกิ่งแห้ง เห็นป่ะ ถ้าดูแล้วอาการไม่ดี ก็ลองตัดแต่งดู ถ้าตัดแต่งแล้วไม่แตกยอดแตกใบสมมติตัดแต่งเสร็จแล้วก็ให้น้ำหมักให้ปุ๋ย แล้วถ้าเขาไม่แตกยอดแตกใบ แสดงว่ารากมีปัญหาแน่นอน ดูอาการแล้ว ขนุนบะไก่ของแจ๋ว เบิงที่เบิง ยอดใบขนุนอ่อนๆกินอร่อยนะจ๊ะ ไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้เนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยอร่อยมาก บะไก่ของแจ๋ว ได้กล่าวไว้ คุณวิรัตยิ้มแย้ม ตัดแล้วนะจ๊ะบะไก่ของแจ๋ว เนื่องจากดูอาการไม่ดีนะเห็นไหมกิ่งเขาแห้ง เห็นไหม เนี่ยกิ่งเขาแห้ง กรอบ เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นไหนที่ดูแล้วปลูกแล้วเสีย เวร่ำเวลาสังเกตอาการแล้วไม่ดีก็ลองตัดดู ถ้าตัดแล้วแตกใหม่ก็โอเคแต่ถ้าตัดแล้วแห้งตายไปเลยก็ปลูกใหม่ มองนี้ลงดินด้วย แต่สังเกตว่าปลูกหลายอย่างแล้วไม่ค่อยจะโตดีเท่าไหร่ต่างกับต้นมะม่วง ที่สูงปี๊ดเลย นี่ก็ลงดิน มีลงดิน ลงดินแต่ทำไมมันไม่ค่อยจะดี ตัดแล้ว ตัดแล้วนะ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาเลนมือตัดก็ตัด เอาตัดแบบนี้ อืม แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก ตัดแค่นี้ โอ้ย ตัดประมาณนี้ เอาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ของเราไปเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะ ดูสิ ถ้าไม่แตกก็ ตายครับ อืม อุ้ยโล่ง อืม อืมหัก นี่แหละเดี๋ยวเราก็เอาไปทำปุ๋ยหมักให้หมด สวนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะจ๊ะพวกเรา ทำไป เรื่อยๆเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยแล้วค่อยทำใหม่ สุขภาพมาอันดับหนึ่ง ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็หยุดพักไปเลยดูแลสุขภาพ แต่เงินก็ต้องหานะ <laughs> บางคนต้องสุขภาพไม่ดีก็ต้องหาเงินนะ สู้กันต่อไปแล้วกัน เกิดมาแล้วอ่ะต้องดิ้นรนทำมาหากินอยู่ให้รอด จนกว่าจะสิ้นอายุไข เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะริดกิ่งริดใบพวกนี้เดี๋ยวหาใบอ่อนๆไปกินกัน หาใบอ่อนๆกินกัน เบิงที่เบิง มีป่ะอ๋อไม่มี ถ้าไม่มีใบอ่อนๆก็ เอานี่เลย เนี่ยมันไม่แตกใบอ่อนไม่แตกยอดอ่อน เพราะฉะนั้นตัดทำปุ๋ยหมักให้หมด ไม่ให้เหลือ จะเอากิ่งตัดปักชำ ลองดูไหมเดี๋ยวเราลองเอากิ่ง ตัดตัดทิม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 ไว้ติดไม่ติดไม่เป็นไร ลองดูแต่เคยทำแล้วมันก็ แห้งตายหมด ถ้าเกิดตายก็ปลูกอย่างอื่น ปลูก <coughs> ตรงนี้ก็โดนแดดพอสมควร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีค่อยๆทำไปทีละหน่อยสองหน่อย ดูไว้ถ้าเกิด ตัดแล้วตายก็ปลูกใหม่ เท่านั้นเอง ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนมือมาหัดปลูกก็ปลูกเลย ลงมือปลูกเดี๋ยวนี้ ทำเลยถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวนะอัดไป เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงด้วยเด้อ เรียนรู้ไปด้วยกันทำไปด้วยกันคนรักการปลูกนะจ๊ะ ไปละเดี๋ยวเราก็จะรีบตัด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 ทำปุ๋ยมงปุ๋ยหมักให้เรียบร้อย มีงานรออีกเยอะ งานสวนพวกเราไม่มีวันจบสิ้น แค่นี้นะ